ผ่านตลาดร่มหุบ หลายๆคนก็คงเข้าใจเนาะ ว่าตลาดร่มหุบ คืออะไร แต่บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะ ตลาดร่มหุบเป็นตลาดที่ เอ่อ ชาวบ้านเขาขายของ กลางร่ม ค่อมทางรถไฟอ่ะ พอรถไฟมาแม่ค้าเขาก็จะรีบไปหุบร่มไล่ๆกันมาพุบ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 ไล่ๆกันอ่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายตอนที่แม่ค้าหุบร่มหรอกนะ เราขี้เกียจลงจากรถไปถ่าย เราก็เห็นคนเข้าไปยืนรอถ่ายรูปอยู่นะตอนรถไฟมาเต็มเลย แล้วเราก็ผ่านสวนมะพร้าวน้ำหอมเนาะ แล้วก็ถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้ว ด้านซ้ายมือก็เลี้ยวไปได้นะ เลี้ยวซ้ายก็มีที่จอดเนาะ ที่นี่เขามีหลายท่าเรือเนาะ แต่เราจะไปทางขวาเนาะ เป็นท่าเรือยุวันดาเนาะ เลี้ยวได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่เราเลือกท่าเรือยุวันดาเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินชมตลาดน้ำดำเนินสะดวก นี่ แต่มันจะมีสองฝั่งเนาะ เดี๋ยวตอนจะกลับค่อยไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้ชมไปเรื่อยๆเนาะ เสื้อผ้าก็เหมือนในกรุงเทพทุกอย่าง นี่ แต่ที่แตกต่างคือมีแม่น้ำลำคลองและมีคนพายเรือให้คนนั่ง มีคุณยายนั่งแคะขนมขายอยู่ในเรือเนาะ เหมือนได้ย้อนไปในยุคโบราณเลยเนาะ ที่เขาสัญจรกันทางเรือเนาะ อารมณ์เหมือน ไปไหนก็ใช้แต่เรือไม่มีรถอะเนาะ นี่ เราอยากกินขนมครก ในเมื่ออยากก็ต้องจัดไป กระทงละยี่สิบบาท ราคาเบาๆเนาะ แล้วดูดิ หน้าตาน่ากินอยู่นะ คุณยายบอกว่าขายดีมาก แกะไม่ทัน มีคนจองตลอด เราจังหวะดีนะเนี่ย เราได้กระทงสุดท้าย แล้วก็มีคนมาต่อคิวเรา เขาก็อยากกินเหมือนกัน เขาก็นั่งรอคิว เห็นไหมล่ะ มันดูแบบบ้านๆดีเนาะ ดูดิ เรือเขาก็พายไป เราเคยลงเรือแล้วนะ แล้วเจ้าของเรือเขาก็เตือนเราว่า อย่าเอามือไปจับขอบเรือนะ เดี๋ยวนิ้วมันจะไปสีกับเรือลำอื่น เจ็บมือนะ เราเคยลงแล้ว แล้วเราก็เคยเห็นมือคนเข้าไปโดนกับเรือลำอื่น
งู ที่คอคนอ่ะ เขาให้ให้งูที่คอคน จิ้มโฟกัสแล้วก็ซูม มียี่สิบบาท คนจองแล้วหรอว่า เขาเขาขึ้นเรือกันตรงไหนอะ เขาคงนั่งรอใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปถามราคาเรือก่อนนะ แต่วันนี้เราจะไม่ขึ้นเรือหรอก แต่จะไปถามเฉยๆ ตลาดน้ำมันต้องอย่างนี้สิ มันถึงจะเรียกว่าตลาดน้ำเนาะ ก็มีคนขายพืชผักผลไม้ทางเรือ ดูแล้วแบบมันเป็นตลาดน้ำจริงๆ แต่เรือที่จอดรับลูกค้านะเขามีหลากหลายเจ้าของนะ ไม่ใช่มี จุดเดียวนะ มีหลาย เจ้าของอยู่นะ บ้างก็เป็นชาวบ้านที่มารับจ้าง พา ลูกค้าเที่ยวชม รอบตลาดนี้เนาะ ราคาก็ สี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่จะตกลงกันเนาะ บางคนก็มาคนสองคนแล้วก็ แชร์กับคนอื่นก็ได้เนาะ แต่บางคนเขาก็มาเป็นกลุ่ม หลายๆคนเนาะ สี่ห้าคน แต่มันก็ขึ้นได้ไม่เกินหกคนนะ ขึ้นเยอะๆมันก็อันตรายเนาะ เดี๋ยวเราจะลองถามแม่ค้าคนนี้ก่อน
อ่าคุณมากี่คนคะ
มาแค่สองคน
อ่า ปกติลำละห้าร้อยคิดคุณไปสี่ร้อยแล้วกันค่ะเพราะคุณมาน้อยคน
แล้วไปเที่ยวกี่ที่อ่ะ
อ่าไปเที่ยวสวนน้ำตาลค่ะก็ล่องไปเรื่อยๆนะคะคุณจะซื้ออะไรคุณจะทานอะไรก็ได้ ค่ะ
อ๋อถ้าถ้ามาหลายคนก็แชร์กันได้ใช่ไหม
อ่าหลายคนก็จะราคาแบบนี้เพราะว่าใช่ค่ะก็แชร์กัน
อ่าก็แชร์กัน
ไปไปดูจุดอื่นบ้าง ถามราคาเรือเรียบร้อยแล้ว ดูสิ คนเขาก็พากันมานั่ง เรือถ่ายรูปเล่นกันตามประสาคนที่ชอบแบบ บรรยากาศแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้เนาะ ดีนะวันนี้มันไม่ร้อน ก็รู้สึกว่าจะร่มรื่นมากเลยเนาะ ดูสิ มีทั้งเรือเครื่องและเรือพายเนาะ
เที่ยวเกาหลี
ดูเหมือนย้อนยุคจริงๆนะเนี่ย
เที่ยวเกาหลี
ดู
หรือเกาหลีหรือจีน
ภาพแบบนี้แล้วนึกถึงละครเรื่องนึงเนาะ บุพเพสันนิวาสเนาะ เขาก็แบบนี้เลยเนาะ สัญจรทางเรือ ไปไหนมาไหนก็พายเรือแบบนี้เลย เหมือนในหนังอะ ในละครอะ แบบนี้เลย ดูนะ สองฝั่งคลองก็ สบายหูสบายตาดีเนาะ ใครชื่นชอบธรรมชาติแบบนี้มาก็มีความสุขดีนะเนี่ย เพราะคนเราบาง คนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ชอบเดินห้างมากกว่า แต่บางคนก็ชอบเที่ยวเขาเที่ยวทะเลหรือดูเรือตามแม่น้ำลำคลองไปแบบนี้เนาะ ต่างจิตต่างใจเหมือนกันเนาะ แต่ละคนก็ทำตามที่ชอบก็แล้วกันเนาะ จะได้มีความสุขในชีวิต เพราะไม่ว่าจะสาวออฟฟิศหรืออะไรทำงานตลอด จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงเสาร์ก็เครียดมากแล้ว แต่วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดเนาะ พักผ่อนบ้าง ได้ออกมานอกพื้นที่ที่จำเจก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เป็นการชาร์จแบตไปในตัวด้วย เคร่งเครียดมาทั้งอาทิตย์
ไปกินข้าวก่อนไหม
เดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปกินข้าว ในแม่น้ำก็มีทั้งเรือแม่ค้าและเรือพานักท่องเที่ยวเที่ยวเนาะ จราจรคับคั่ง แต่มองลงไปก็เพลินตาดีนะ สำหรับเราเราว่ามันเพลินตาและสบายตาดีเนาะ แต่ไม่รู้ว่าในสายตาคนอื่นเขาเป็นยังไงเนาะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าคนเราชอบต่างกันเนาะ ให้ชมบรรยากาศคนพายเรือในแม่น้ำไปเรื่อยๆเนาะ มันเพลินตาดีนะเนี่ย ดูสิ แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าตลาดน้ำอย่างแท้จริง มีแม่ค้าพายเรือขายผักผลไม้ในลำคลองเนาะ มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ แล้วก็มีโชว์เนาะ ถ่ายรูปกับงูเหลือม งูหลาม เผือกเนาะ แล้วก็มีตัวนางอายด้วย จราจรทางน้ำกำลังคับคั่งและติดขัด แต่ก็ทยอยไปได้เรื่อยๆเนาะ แบบใจเย็นๆอะ อารมณ์เหมือนล่องเรือชมไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อนอะไร แบบสบายๆเนาะ คนมาที่นี่เขาก็ไม่ได้รีบร้อนไปไหนอยู่แล้วเนาะ เพราะตั้งใจมาเที่ยวแล้วก็พักผ่อนอยู่แล้วเนาะ ไม่ได้รีบร้อน เดี๋ยวเราจะพาเดินอ้อมไปทางบันไดทางโน้นเนาะ ลงบันไดไปจะไปหาข้าวกินเนาะ ไปหาข้าวหมูกรอบกิน เจ้านี้เขาว่าดังใน ติ๊กต็อก นะ ถ่ายให้ชมเรือไปเรื่อยๆเนาะ ก่อนจะถึงร้านข้าวหมูกรอบเนาะ ดูสีสันของเรือแต่ละลำเนาะ ดูมีสีสันมากๆเลย มีทั้งร่มแบบยาวๆ และร่มแบบกลมๆ แบบร่มธรรมดาเนาะ ดูสิ งดงามสบายตามาก เขาจะมีให้คนถ่ายรูปกับตัวนางอายด้วยนะ น่ารักเนาะ ตัวนางอายนี่มันก็คล้ายลิงนั่นแหละ แต่มันตัวเล็ก ใกล้จะถึงทางลงตรงบันไดแล้วแหละ จะมีบันไดลงไป อารมณ์เหมือนข้ามอีกฝั่งคลองหนึ่ง นี่ไงถึงบันไดแล้ว เดี๋ยวจะแวะดูตัวนางอายก่อนเนาะ จะพาไปดูใกล้ๆ จริงๆถ้าถ่ายรูปกับตัวนางอายเนี่ย ต้องจ่ายตังค์เขานะ เขาเอามาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่อยากถ่ายรูปกับตัวนางอาย อยากถ่ายรูปกับงู
ก็อะไร
เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ มิงเหรอ อ๋อนางอาย อ๋อ มิงเคยเห็น ไปโดนเขาแล้วพ่อ อย่าไปโดนเขาหรือเปล่า ตัวนางอายเพิ่งจะเห็นน่ะน่ารักอ่ะ งูเอานี่พ่อ
นี่เขาขายเครื่องสานนะ หมวกสาน ขายรองเท้าเป็น เป็นไม้เนาะ นี่ ขายน้ำตาลโตนด น้ำตาลโตนดกับน้ำตาลปึกนี่อย่างเดียวกันหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจเนาะ เราก็ไม่รู้ นี่จะถึงร้านข้าวหมูกรอบละ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ข้าวเหนียวมูน หลากหลายให้เลือกกินเนาะ ก็คนเขาก็มีทั้งนั่งเรือพายและเรือเครื่องเนาะ เป็นแถวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ มานั่งเรือชมวิว นี่ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีหลายสีเนาะ เขาขายเป็นชุด ชุดละหกสิบบาท ก็น่ากินอยู่เนาะ นั่งกินข้าวไปด้วยแล้วก็นั่งดูเรือผ่านหน้าไปเรื่อยเนาะ เห็นไหมตรงนี้เป็นสามแยกใกล้จะถึงละ ตรงนี้เลย ร้านข้าวหมู ลุงอ้วนหมูแดง มีทั้งหมูแดงและหมูกรอบนั่นแหละ จานละห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะหยุดกินข้าวตรงนี้แหละ เขาบอกว่าร้านนี้ดังใน ติ๊กต็อก นะ แต่เราก็ไม่เคยดูหรอก ติ๊กต็อก ได้ยินคนที่เขานั่งกินอยู่ก่อนแล้วพูดว่าร้านนี้อร่อยและก็ดังใน ติ๊กต็อก เขาว่าอร่อยก็ต้องลองเนาะ ไม่ลองจะรู้ได้ไงว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเนาะ แต่เห็นเขาตักไม่ได้หยุดเลยนะ มีคนมาเข้าคิวรออยู่ตลอดเวลาเลยนะ เราต้องต่อคิวเขาอยู่นะ คนเขานั่งกินอยู่ก่อนแล้ว สามสี่ คนเนาะ ก็เห็นเขาทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน คงจะอร่อยจริงๆ มันต้องลองถึงจะรู้ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เดินไปที่อื่นต่อ คลองทอดยาวไปไกลมากเลย เราได้ข้าวแล้วนะ
พ่อพอนี่วางไว้เนี่ย โอ้ยพ่อเดี๋ยวคนก็เหยียบของ
ข้าวหมูกรอบเขาก็อร่อยจริงๆนะ สมคำล่ำลือเนาะที่ว่าดังใน ติ๊กต็อก เนาะ เออแต่เรายังไม่ได้ชิมข้าวหมูแดงเขาเนาะ แต่ข้าวหมูกรอบเขาก็อร่อย ตอนนี้เราอิ่มข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อให้สุดคลองนี้แหละ เราก็อยากรู้ว่าสุดคลองนี้มีอะไรบ้าง หรือก็เหมือนเหมือนนี้แหละ แต่เราจะต้องเดินไปดูให้สุดคลองแหละ ให้สุดแม่น้ำนี่แหละ พาเดินชมไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ตรงสามแยกตรงร้านข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงเขา เดี๋ยวพอเราจ่ายตังค์เสร็จเราก็จะเดินยาวไปให้สุดคลองนี่แหละ อยากรู้ว่าทางด้านหลังเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่เขาก็จะมีคนมาทยอยกินข้าวตรงนี้เยอะอยู่นะ ลุงเขาก็มือเป็นระวิงเลยนะ ทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน นี่เขาทอนตังค์ให้เราแล้ว สี่ร้อยบาท พอเราให้แบงค์ห้าร้อยเข้าไปเนาะ สองจานก็หนึ่งร้อยบาท เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ไปเดินทางต่อ ไปให้มันสุดคลองนี่แหละ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุดคลองนี้มีอะไร หรือก็มีขายทุกอย่างเหมือนตรงนี้แหละ แต่ก็ต้องไปดูเนาะ สงสัยก็ต้องไปดูว่ามีอะไร จะแตกต่างจากตรงนี้หรือเปล่า ผู้คนเยอะแยะเลยนะที่นี่ นี่เราชอบกะลาเนาะ กะลาที่เขาเพ้นสี เป็นรูปช้างต่างๆ เป็นรูปดอกไม้ รูปช้าง รูปพระ รูปเจดีย์ นี่ แต่เราชอบรูปช้างมาเนาะ แปดสิบบาท ช็อปเสร็จก็ไปต่อเนาะ ก็ไม่รู้จะเจออะไรให้ช็อปอีกหรือเปล่าเนาะ ถูกใจก็ช็อป ไม่ถูกใจก็ผ่านเนาะ เราจะพาเดินไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็จะมีท่าขึ้นเรือพายอีกท่าหนึ่งนะ นี่สามีเราก็มายืนแอบอยู่ตรงเสาทำไมเนาะ จุดนี้ก็เป็นจุดขึ้นเรืออีกจุดหนึ่งนะ ราคาก็เท่ากันทุกที่แหละ สี่ร้อย ห้าร้อย ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ทุกจุดนั่นแหละ แล้วก็จะมีอีกนะ ทางท้ายคลองก็มีอีกท่าหนึ่ง เหมือนท่านั้นใหญ่อยู่นะ เป็นเหมือนท่าใหญ่เลยอะ ดูทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติไปขึ้นท่านี้กันเยอะนะ แล้วคนที่นี่เขา พูดภาษาอังกฤษเก่งนะ พวกที่เขาโชว์งูหรือเจ้าของท่าเรือนะ เพราะมันมีชาวต่างชาติด้วยนะ ที่มาขึ้นเรือ เขาก็จะพูดภาษาอังกฤษด้วย เก่งเลยแหละ เราพาเดินมาตรงนี้ใกล้จะสุดคลองแล้วแหละ เกือบแล้วแต่ยังไม่สุดนะ เราก็เดินผ่านท่าขึ้นเรือ ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้านขายก๋วยจั๊บไปเรื่อยๆ นี่ แล้วก็ขายพวกขนมจุกจุกจิกจิก นี่ก็ท่าขึ้นเรืออีกท่าหนึ่ง ก็ราคาก็ประมาณกันนั่นแหละ สี่ร้อยห้าร้อย ข้างหลัง เลย เลย เลยตรงนี้ไปอีกนิดนึงก็จะ จะสุดคลองแล้วแหละ แล้วก็จะมีคลองมาขวางนะ เป็นคลองขวางจาก จากอันนี้มัน เดี๋ยวจะพาไปเนาะ อีกนิดนึงก็จะถึงหลังคลองแล้วแหละ ก็จะมีขายเสื้อผ้า ขายชามที่ทำจากไม้เนาะ เหมือนกลึงให้เป็นเหมือนรูปชามเนาะ ทำจากไม้ นี่ไง ขายชามขายถาดที่ทำจากไม้เนาะ ไว้ใส่ของกินจุกจุกจิกจิก นี่จะถึงท้ายคลองแล้วเนาะ มันจะมีคลอง นี่ตรงนี้ห้องน้ำนะ ห้องน้ำที่เป็นคล้ายๆลูกมะเฟืองอะเนาะ หมุนแก๊ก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 ไป ตรงนี้ก็จะเป็นถึงคลองแล้วคลองก็จะเป็นเหมือนคลองขวางเนาะ อารมณ์คล้ายๆตัวทีอะ เมื่อกี้ที่เรามาตรงที่เรากินข้าวมันจะเป็นความยาว แล้วตรงนี้เป็นคลองขวางตัดหน้าตรงที่เราเมื่อกี้อะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้อะ เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนสามแยกอะ อีกฝั่งฟากคลองเป็นเหล่าชุมชน เขาเรียกอะไรนะ เหล่าชุมชนเหล่าตักลักอะ นี่ เขาก็จะมีตลาดของเขาเนาะ เหล่าตักลัก ชุมชนเหล่าตักลัก เขาเขียนว่าอย่างนั้นนะ เดินข้ามไปฝั่งชุมชนเหล่าตักลักก็ได้นะ เนี่ย ขวามือเราเนี่ยมันจะมีเดินข้ามไปได้ ข้ามไปฝั่งชุมชนเหล่าตักลักได้เนาะ ฝั่งโน้นเขาก็เป็นตลาดเหมือนกัน เขาเรียกว่าตลาดเหล่าตักลักเนี่ยไหม คนเขาเดินข้ามไปก็มี แต่เราคงไม่ข้ามไปหรอก สะพานที่จะข้ามไปฝั่งชุมชนเหล่าตักลักอะ สูงอยู่นะ กว่าจะเดินขึ้นไปถึง กว่าจะลงอีก เดี๋ยวก็กลับขึ้นมาอีก โอ้ ถ้าจะปวดขาเยอะ เราคงไม่ข้ามไปหรอก อยู่แค่นี้ก็พอหรอกเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูนะ นี่ไงเขาจะเดินเลาะไปแล้วก็ขึ้นทางขวามือนี่แหละ ไปบนสะพานข้ามคลองไปฝั่งชุมชนเหล่าตักลัก นี่เห็นไหมเขาจะมีสะพานข้ามไป บางคนเขาก็ไปยืนถ่ายรูปข้างบน แต่เราบอกแล้วว่าเราไม่อยากขึ้นนี่ก็เป็นท่าเรือนะ จุดนี้เป็นท่าเรือที่ใหญ่มากนะ นี่ที่เห็นเห็นนี่ก็คือจอดอยู่เนี่ยสามลำ ก็ดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปให้ดูทางฝั่งชุมชนเหล่าตักลักเนาะ เขาก็มีตลาดนะ เขาเรียกตลาดน้ำเหล่าตักลัก คนก็คงจะเยอะเหมือนฝั่งนี้แหละ คนเขาก็เที่ยวทั่วถึงกันอยู่นะ นี่ไงสะพาน ถ้าคนเขาอยากข้ามไปเดินเที่ยวที่ตลาดน้ำเหล่าตักลักเขาก็จะข้ามสะพานตรงนี้แหละ บางคนเขาก็แค่ไปถ่ายรูปเฉยๆ เขาก็เขียนว่าตลาดน้ำเหล่าตักลัก ทั้งฝั่งนี้และฝั่งตลาดเหล่าตักลักเนี่ย เนี่ยคนเขาก็ขึ้นไปถ่ายรูปกัน เขาเดินข้ามไปฝั่งโน้นด้วยตลาดเหล่าตักลักเนาะ ตลาดน้ำเหล่าตักลัก ข้าวของก็คงจะเหมือนฝั่งนี้ทุกอย่างแหละเนาะ ก็ตลาดน้ำเหมือนกันเนาะ แค่ข้ามสะพานไปก็เป็นอีกตลาดหนึ่ง อันนี้เป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูใน ในจุดนี้เนาะ ท้ายคลองดำเนินสะดวกเนาะ อยู่เลยสะพานข้ามคลองไปตลาดน้ำเหล่าตักลักนิดนึง ก็เป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูเนาะ ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราก็จะวนกลับไปทางเก่าเนาะ กลับไปขึ้นรถกลับบ้าน ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีเสื้อผ้า เหมือนปกติเหมือนที่ทางที่เรามาเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็มีท่าเรือ เพราะว่าถ้าขึ้นเรือก็มีหลายท่าเนาะ หลายเจ้าของเนาะ นี่ก็มีแกลเลอรี่ภาพวาดเนาะ ต่างๆเนาะ ใกล้จะสุดแล้วแหละ นี่เห็นไหม เรือจอดเรียงกันเนี่ย ตรงนี้ก็ท่าเรือใหญ่เหมือนกันเนาะ นี่เห็นไหมเรือจอดเรียงกันอยู่สามลำ ก็ไปอีกไกลเหมือนกันแหละ ก็สุดท้ายคลอง เพราะอันนี้มันเป็นคลองที่ขวางเนาะ ขวางกั้นระหว่างตลาดน้ำดำเนินสะดวกกับตลาดเหล่าตักลักเนาะ ตลาดน้ำเหล่าตักลัก แต่เดินไปอีกหน่อยจะเจอท่าเรือที่ใหญ่มาก มากที่สุดเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู คือใหญ่จริงๆนะ มีเรือจอดเต็มเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เรือนี้ตรงท่านี้น่าจะใหญ่ที่สุดแหละ เดี๋ยวจะพาไปดู เรือจอดเต็มเลย หลายลำมาก เดี๋ยวพอไปถึงท่าเรือใหญ่นี้แล้วก็จะกลับแล้วนะ แต่ตอนนี้จะพาไปดูก่อน ว่าเรือจอดเยอะมาก และนักท่องเที่ยวก็มีทั้งชาวไทยและต่างชาติเนาะ ไม่รู้เกาหลีหรือฝรั่งหรืออะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวก็มาขึ้น เดี๋ยวก็มาลงเต็มไปหมด เดี๋ยวจะพาไปดูนะ นี่ไงถึงแล้วตรงที่เราบอกว่าเรือจอดเยอะมาก คนก็เยอะ ตรงนี้น่าจะเป็นท่าเรือใหญ่ดูสิ เยอะมากหลายลำ จุดนี้มีทั้งเกาหลีและฝรั่งและคนไทย ดูสิ เป็นจุดที่ใหญ่มากกว่าจุดอื่นอยู่นะ เขาก็พากันถ่ายรูปเซลฟี่บ้าง เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะตรงเนี้ย ดูแล้วไม่น่าจะใช่คนไทยทั้งหมด มีเกาหลีด้วย มีฝรั่งด้วย เนี่ยดูสิคนเยอะอยู่นะจุดเนี้ย ก็เหมือนคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศนะเนาะ ก็ถ่ายรูปมาเป็นที่ระลึก เหมือนกันแหละ เดี๋ยวออกจากตรงนี้เราก็จะกลับบ้านเราแล้ว นู่น ผู้นำเราเดินอยู่โน่น ฟังดูเถอะ เวลาเขาส่ง เอ่อ นักท่องเที่ยวขึ้นเรือเขาไม่ได้พูดภาษาไทยนะ น่าจะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นหรืออะไรนี่แหละ เราจะถ่ายให้ชมวิวไปก่อนนะ เผื่อคนเขามีบ้านอยู่ที่นี่ แล้วเขาไม่กลับมาเนาะ ยังไม่มีโอกาสกลับมา เขาเห็นเขาจะได้คิดถึงบ้านเขาและอยากกลับมาเยี่ยมพ่อแม่เขาเนาะ ดูแล้วก็ได้บรรยากาศอยู่นะ ดูสิ บ้านริมน้ำดูๆก็สวยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาทำไว้โชว์หรือว่าอยู่จริงๆเนาะ แต่ถ้าเขาอยู่อาศัยจริงๆ เว- เวลาค่ำคืนเนาะ เวลานอนอะแล้วเวลาเรือวิ่งนะเขาจะหนวกหูหรือเปล่า เขาจะนอนได้หรือเปล่า เราก็ไม่รู้หรอกเนาะ ว่าชีวิตคนที่เขามีบ้านอยู่ริมน้ำเขาเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเรามีบ้านอยู่ชายเขาเนาะ ตีนเขาเนาะ เราเลยไม่เข้าใจชีวิตคนที่เขาอยู่บ้านริมน้ำริมคลองแบบนี้ว่าเขาเป็นแบบไหน เวลามีเรือหางยาวแล่นนะไม่รู้ แล้วเวลานอนเขานอนได้หรือเปล่า มันหนวกหูหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินวนกลับไปทางเก่าที่เราเดินมาเนาะ เพราะเราจะกลับบ้านแล้ว เพราะรถเราจอดไว้ด้านนอกริมถนนเนาะ ทางเข้ามานู่น เราก็ต้องเดินย้อนกลับไปทางเก่าเนาะ นี่เรือลำนี้สวยเนาะ สีร่มเขาแจ่มใสมาก เดินย้อนไปก็จะถ่ายให้ดูเนาะ อันสวยๆ นี่แม่ร่มเขาสวยมาก ดูแจ่มใสมาก สดใสมาก ทำให้ท้องน้ำสดใสมากนี่ สาวๆ นี่เห็นไหม มีแต่ผู้งามๆเนาะ ฝรั่งชาวต่างชาติเนาะ ขาวๆ รูปร่างงามๆ บายบายนะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก และก็ตลาดน้ำเหล่าตักลัก วันนี้กลับบ้านก่อนนะ โอกาสหน้าจะมาใหม่ ก็นานแล้วนะที่ไม่ได้มาตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนาะหลายปีแล้ว ตั้งแต่ลูกเรายัง อายุสิบกว่าปีเนาะ ตอนนี้ลูกเราอายุสามสิบปีแล้ว ทุกอย่างก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือทันสมัยขึ้นเนาะ แต่เขาก็ยังคงความคลาสสิกของการพายเรือไว้อยู่เนาะ ไม่ใช่มีแต่เรือเครื่องอย่างเดียว เรือหางยาวอย่างเดียวเนาะ เขาก็มีผสมผสานเนาะ ยังคงความเป็นแบบคลาสสิกแบบ ชาวบ้านสมัยก่อนไว้อยู่เนาะ ถ้าสมมติว่ามีแต่เรือเครื่องเรือหางยาวอย่างเดียว มันก็ดูไม่มีเสน่ห์เนาะ จริงอยู่ว่าดูทันสมัย แต่มันก็ดูแบบขาดเสน่ห์เนาะ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะ แล้วเราก็ข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามกับ ตลาดยุวันดาเนาะ กำลังจะข้ามกลับไป ทางฝั่งตลาดยุวันดาเนาะ เพราะรถเราจอดอยู่ฝั่งตลาดยุวันดาเนาะ หยุดถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นานๆได้มาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก ต้องแชะภาพสักหน่อย เรากำลังจะข้ามกลับไปที่ตลาดยุวันดาเนาะ เพราะรถเราจอดอยู่ฝั่งตลาด ยุวันดา อันนี้เราเข้ามาข้ามมาดูนิดนึงว่าเป็นยังไง ก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ เรากำลังรอข้ามถนนอยู่ รถก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ข้ามไปฝั่งที่เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ ตลาดยุวันดา รถว่างและข้ามได้ ฝากติดตามช่องป้าชอบเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีและลาไปก่อน บ๊ายบาย จบทริปตลาดน้ำดำเนินสะดวกแต่เพียงเท่านี้นะคะ